สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องมื้อนี้ สิมาอั่นแจกของขวัญปีใหม่ให้น้องๆลูกๆหลานๆเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ อ่าป้ายุกับลุงจอดนี่ก็สิเฮ็ดจังซี่ทุกปีแหละค่ะพี่น้องแต่ปีนี้ป้ายุได้อ่าได้มาอยู่นี่เนาะจ้าเนาะได้มาเที่ยวเมืองไทยก็เลยสิมามอบของขวัญให้ น้องๆให้ลูกๆหลานๆด้วยตัวเองเนาะจ้าปกติแล้วอ่าช่วงปีใหม่นี่สิอยู่เยอรมันเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่เยอรมันเนี่ยก็สิโอนโอนเงินมาให้น้องสาวน้องสาวเป็นผู้เป็นผู้จัดการให้นะคะพี่น้องก็สิเฮ็ดแบบนี้ทุกปีทุกปีป้าอยู่กับลุงจอดเนาะจ้าปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะพี่น้องแล้วก็สิ มาซับไผ่ลูกชายแล้วก็น้องสาวแล้วซับไผ่ลูกๆหลานๆน่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยโอ้ยมานั่งถาสลอนสแลนแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ยิ้มมุยมุย ถาสลอนสแลนแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยบ่แต่ว่าบ่ทันได้มาหมดดอกค่ะพี่น้องฮ้นอยู่ข้างนอกมันก็มี ก็สิมากินข้าวนำเนาะจ้ามาเบิ่งว่าได้เมนูอีหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอาหารโปรดเลยจ้าเนี่ยลวกผักกับอันป่นปลาทูปิ้งปลา ลวกผักอันก็หลายอย่างอุ้ยมีทั้งสะเดามะละ ดอกผักไปปทุม
มามาค่ะ มามากินข้าวป่นปลา
ไปปทุมนะแบบโอ้ยแซ่บๆจ้าพี่น้อง
แซ่บ
บัดดี เอฟ ซี ไป
บ่
อ่ะบัดดีก่อน
จ้ะเอาเลยค่ะ
อืม
มากินข้าวเช้านำกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปอยู่ทั้งหลาย
อืม
จับเจ้าค่ะ
มาลากินกับป่นโอ้ยแบบ
อืม มาลาลวก มาแม่ มาละ กินกับป่นแซ่บแซ่บ
ฟ้าสวยแท้ใส่แว่นตาสีฟ้าด้วยไหนไหนดูพี่ไม้ดูพี่ไม้สวยไหม โอ้ยสู้แพรวาไม่ได้หรอก
ป่นแซ่บอ่ะ ป่นปลาทู
ไหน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 ดูอันหน่อยสิสวยไหม ป้าดก็สวยแท้อะไรนะจมูกว่าโด่ง
ต้องสะเดา เขากับป่นจับ อันนี้หลานใหญ่หมู่อันนี้หลานผู้ใหญ่หมู่จ้าพี่น้องป้ายุให้ของขวัญวันปีใหม่เออ เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพิ่นเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ร่วมรีวิวนำหมู่นะจ้ะเพิ่นมีธุระเพิ่น เพิ่นเอ่อไปเล่นดนตรีค่ะพี่น้องเออหารายได้เสริมเพิ่นก็เป็นเข้ามหาวิทยาลัยปีใดคะ
ปีสามครับ
ปีสามจ้ะตอนนี้มหาวิทยาลัยครูเนาะเออครู
ครูดน
ครูเอกดนตรีจ้ะพี่น้องอีกอีกปีหนึ่งจบไปเนาะ
ปีสองปี
เอออีกประมาณสองปีก็สิจบจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นลูกน้องสาวผู้ใหญ่หมู่หลานหลานคนใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้อง นี่มานั่งแต่ถาแต่ เศร้ากันมันเนอะเอา เดี๋ยวมาดี เอฟ ซี ฝากนะ ดี ก็นั่งถาเจ้ามื้อเช้าค่ะพี่น้องผู้ใหญ่เนี่ยหายไปแล้วเออ อันนี้หลานผู้ที่สองอันนี้หลานผู้ที่สามผู้ที่สี่เอ่อหลานสาวนั่นบ่อยู่ค่ะพี่น้อง พูดไปน้ำพอเขาในเมืองไปซื้ออันของนะจ๊ะนี่อ่ะ อืม โอ้ยให้ไปเที่ยวอันปีใหม่จ้ะพี่น้องเพราะว่าใกล้ปีใหม่บ่ทันได้ฮอดปีใหม่ดอกแต่ว่าให้เพิ่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็สิบ่อันอยู่เพิ่นอยากไปเที่ยวกับหมู่เลยไปซื้อนั่นซื้อนี่กินนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยแจกรางวัลปีใหม่ก็บ่ได้แจกพร้อมกัน
ก็ได้จักเป็น
มาทีละคนสองคนโอ้ยครอบครัวหัวหยุ่งครอบครัวอัน ป้าอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยมาบ่พร้อมกันอ่ะ
นั่นน่ะนะสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็ว
อ่าเร็วๆมามาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงเข้ามาเข้ามา
สวัสดีจ้า
ผู้นั้นได้แล้วเดี๋ยวผู้นั้นสิยกอันนี้ให้
เอาสวัสดี
ผู้นั้นเบิดแล้ว
เออ เออมา
สวัสดีจ้า
แจกกับแจกบ่พร้อมกันนะเข้ามาเกียบเข้ามา
ว่าเดี๋ยวบ่มปีใหม่อยู่เบิดแล้วเว้ย
อ่ะ
สวัสดีจ้า
อ่า
เอามาให้ใครบ้างให้ใครทีนี้
อ่ะ เออ
ให้ใคร
อ่ะ
ครับ
อ่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทุกปีบาอยู่กับเฮ็ดจังซี่แหละเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสันไล่
ให้ใครให้ใคร ให้แม่เก็บไว้
เอฟ ซี ปากก่อน
ครับผ
นี่แหละค่ะพี่น้องเออ
ม
เอออยู่ดีไม่แห้งเลย
ครับครับผู้ผู้ให้ก็ได้หลายเขาเข้าอีก
เออ ค่ะพี่น้องมามาพร้อมกันก็เลยนี่ผู้สุดท้ายนี่ค่ะพี่น้องวันนี้ผู้สุดท้าย
จากพันล้านหมื่นล้านหมดละ ใคร
ไอ้
ครอบครัวหัวหยุ่งครอบครัวบาอยู่ว่าสิว่าสิแจกพร้อมกันแต่ว่าบ่พร้อมกันค่ะพี่น้อง เออต่างคนต่างมีธุระมาแล้วก็ไปจังซี่นะมาโฮมกันอ้าวผู้นั้นก็ขาดผู้นี้ก็ขาดอ้าวเพนมาเด้อบัดนี้เด้ออันนี้ อันนี้ให้น้องสาวจ้าสะใภ้น้องสาวพี่น้อง เออ
ให้เงินกับว่าอะไรเลย
สะใภ้น้องสาว
แจกให้เงินกับว่าอะไรโอนให้ลูกนะ
เออนี่ของขวัญ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ อเดี๋ยว เดี๋ยวสิแกะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเลยมาเอามาแกะเลย แกะมาเป็นยังไงเอา
มัส
ทีวีเอ่อลูกไส้น่ะก็ติดไปแล้วนะจ้ะติดใส่ผนังให้เพิ่นแล้วค่ะพี่น้อง เอา เอาออกมาสิ
เอาออก เอาออกดูไหนไหนไหนเออ
ลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ
เอา อันนี้
อันนี้จานรองจ้ะ
ไหนขอ
เอายกยกออกมาเอาลูกเดี๋ยวมันจะนั่นเดี๋ยวค่อยดูมันจะร่วงแตกแล้ว
ไม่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 
มันของพี่ป้าเลย
น้อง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 แพรบากด กดกล่องไว้กดกดกล่อง
จับกล่องไว้กดกล่องไว้กดลงแน่นแน่น แน่นเออ
ว่างก็เดี๋ยวจะ โอ้ดีค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย
นี่มาดูมาดูมาดูเนี่ย
สาวเป็น เป็นของขวัญ เอ่ออยู่กับลูกจอดให้ของขวัญปีใหม่
จ้า ขอบขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวหลายๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อของขวัญปีใหม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไปเด้อ ค่ะพี่น้อง
จ้า
ไมโครเวฟ นี่ก็สิมีตัวนี้เนาะจ้า
มามา มาเนี่ยปิดปากไว้มาปิดปาก
ป้ายุเลือกแบบนี้เพราะว่าข้างในนี่เขาจะทำความสะอาดง่ายนะจ๊ะนี่เวลาเฮาเอ่ออบเอ่ออุ่นอาหารพวกเป็นมันเป็นหยังนะคะมันสิกระเด็นเนาะ เนาะนี่แบบนี้สิ ทำความสะอาดง่ายจ้ะ นี่ก็ดีจ้ะ ก็จะมีจานนี่ นานค่ะพี่น้อง น้องสาวเพิ่นได้ของถูกใจเพิ่นยิ้มม่อย
ได้เทิงได้เทิงเงินค่ะพี่น้องได้เทิงของขวัญโอ้ขอบคุณ
เออ ได้ถึงได้ถึง
ขอบคุณพี่สาวหลายๆ
เออก็อวยพรนะจ้ะอวยพร
พี่สาวกับลุงจอน <laughs> ให้ร่ำร่ำรวยๆกันนี่เด
จ้า
้
สาธุให้ลำลำรวยรวย
อ ให้มีอ่ากัลยาณมิตร เอฟ ซีหักเพิ่นหุ่มหอมเหมือนเนาะค่ะเนาะฝากได้เด้อค่ะ
จ้า เออ ตอนนี้กรรมการเพิ่นก็มารอรับตู้เย็นค่ะพี่น้องทั้งหลวงพี่เนาะจ้า คือป้ายุก็ได้อ่ามอบตู้เย็นให้ทางวัดเนาะค่ะเพื่อเพิ่นสิได้ไป ต่อยอดเพื่อจับฉลากในวันที่สามสิบเอ็ดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ่านะคะที่วัดบ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเด้อจ้าเด้อใครอยากได้ตู้เย็นก็มาเด้อค่ะเด้อมาจับฉลากเพื่อโชคดีเนาะจ้าตู้เย็นป้ายุซื้อมาเนี่ยราคาห้าพันเก้าค่ะนี่ก็มอบให้ทางวัดเพิ่นไปเนาะจ้าเพื่อเพิ่นไปต่อยอด อ่าได้เงินมาสมทบสร้างเจดีย์ซอยกันค่ะพี่น้องตอนนี้ตู้เย็นก็ขึ้น <laughs> รถประทุนไปแล้วจ้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องอนุโมทนาบุญนำกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วตู้เย็นเปิดใส่รถเปิดประทุนไปแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยพูนไปแล้ววันนี้จ้าพี่น้อง ค่ะลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิได้ตู้เย็นเนาะจ้า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวป้ายุสิไปรีวิวให้ชมอีกครั้งค่ะว่าผู้ใดได้รับรางวัลตู้เย็นไปเนาะจ้า